สวัสดีจ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย มา บ่มีหยังดอกกินแต่ขนมเส้น มื้อนี้อยากกินขนมเส้น ขนมเส้นสายย่อพี่น้อง เอื้อยๆพี่ๆเอง หัวปลี บักถั่ว ผักกาด หน่อไม้ เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าข้อยสิกินอั่น มื้อนี้เสนอตอนหัวปลี ผักเกษตรแก่ ขนมเส้น กินขนมเส้นผู้ใดก็บ่แซ่บคือ เว้าอีกซะเถาะ กินขนมจีนใครก็ไม่อร่อย น้ำยาขนมเส้นหม้อสุดท้าย บ่แม่นหม้อสุดท้ายดอกค่ะ ขนมเส้นสายย่อก็คือเฮ็ด กินได้ประมาณสามเที่ย กินได้สามเที่ยเพราะว่าเขาไปเฮ็ดหลาย อยากกินเมื่อใดก็กินนี่นะ หัวปลี กินแล้วไม่อับปรีนะคะ บักทั่ว บักทั่วนี่ข่อยบ่ค่อยเห็น อันนี้ปานใดก็ข่อยมักผักอีตูผักอีตูก็กินหมดแล้วค่ะผักเกษตรแก่ ผักเกษตรแก่ น้ำปลาแดกใส่จังหน่อย ขนมกินสายย่อยเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บเฮ็ดหม้อใหญ่ก็แซ่บใส่สูตรเข้มข้น ข่อยไปเฮ็ดกินอยู่อั่นงานแต่งงานลูกข่อยข่อยใส่สูตรเข้มข้น สามสิบคนใส่ข่อยใส่ขวดหนึ่งขวดใหญ่ขวดร้อยยี่สิบบาท ถ้าเป็นครัวครัวก็ยัง ครัวตามคอนโด ครัวแบบว่า สำเร็จรูปสำสำเร็จรูป เมื่อเจ้าของไปแล้วเปล่า นั่นแหละ ใส่รสปลาแดกข่อยบ่เหม็น แซ่บ
Shouldn't take it too seriously. It's always been pretty easy to get in a lot of trouble. You shouldn't be marrying no one so. You should.
ขา
Happy day when I come.
<laughs>
Can't blame her for wanting to. Kept her thinking about what's gonna happen when we die.
อืม
It saved them all.
อืมโทษค่ะ
Insurance fell off. You know, insurance? I don't really worth it. Right?
ออนซ้อนหัวปี
Sure, man. Probably not again. What do you think? I guess. Ever seen before? No. You sure? What did you find in a while? Just between us. That's what we agreed.
ขาดผักอีตูหมด
I don't notice it.
กินไม่กะละมังก็ได้ผักอีตู
Taking the breeze.
ค่อย
Don't notice it anyway.
You never do that.
I don't notice it.
ตอนเอามายอมกินย่านหมด
I came out to see what you want to see. Extra time.
แฟนคลับให้ยูนขอนแก่น
See,
อยู่กรุงเทพพี่น้องข่อยกินหมดกะละมัง แต่ว่าข่อยบ่ได้กะอันกระโบกเราไป
It doesn't matter much. Where you money from? I'm told you it's gone. You're gone now. You need that.
What?
He'll pay plenty. Mm-hmm. Now I got no pay back. How can you not He's been here. You'll suck it up. Listening to the mountain,
Any parting words?
Like what?
อืม
Anyway, mother on the
All right, which is?
เฮ็ดเออโอ้โทษทีค่ะ เฮ็ดขนมเส้นขายพี่น้อง
Will you quit school?
อย่าเฮ็ด เฮ็ดขนมเส้นขายนะคะน้ำยาขนมเส้นเฮ็ดด้วยใจเฮาโลด แล้วก็มีผักมีนู่นนี่นั่นให้เพิ่นกินนะ
Down.
ทำธุรกิจ ขายขนมเส้นรวยคือกัน
I only work hours here.
สะอาด
I his responsibility in town. I decided to study secretly and put a cheerleader my life history.
What is that?
See how you really met.
I was thirteen. You were cute.
I never had a chance.
You what?
I hid you in the basement of our coach.
You didn't pick it up.
What you suggested. A name. Or an oak. You put it together as soon as you can.
Yeah. I think it's the best word I
ข้อยเฮ็ดอืม ข้อยเฮ็ดขนมเส้นสายย่อ ให้เอื้อยๆเพิ่นกินอยู่บ้านข้อยตอน ลูกเขาแต่งงาน สามสิบคน วัตถุดี มันบ่คาว บ่คาวเลยประเทศนี้ ขนมเส้นกะ แซ่บแล้วก็มีผัก เคียงข้างให้มันสะอาดสะอ้านพี่น้องขายด้วยอื้อตัวที่เก่า โอ้ยหน้าทางดังเว้ย มันยามมื้อคืนเนาะค่ะตอนนี้มันยามมื้อคืน คลิปเนี่ยยามมื้อคืน
Okay.
ให้สะอาดสะอ้าน น้ำยาขนมเส้น ถึงมันสิจางมันบ่มีเนื้อปลาเยอะแยะแต่ คุณค่าของมันมี ตาม ตามอันราคาเพิ่นก็กินพี่น้องบ่แม่นซื้อไปแล้วยามมื้อเช้าบูดหรือว่าซื้อไปบ่เท่าสองชั่วโมงบูด ไปนั่นก็บ่ไหว เฮ็ดอิหยังก็ตามเฮ็ดด้วยใจมันขายได้ มีผักเปิ้นเครื่องเคียงข้าง มีผักซับนี่สุดเนี่ยสามสิบบาทจังซี่เอ้ย เอาปลาแดกข่อยไปขาย แล้วแต่เนาะค่ะบ่จำเป็นจะต้องใส่ปลาแดกข่อยก็ตามแต่เอาความสะอาด เพิ่นกิน น้ำยาขนมเส้น ตามคอนโด บ้านสวยๆใส่สูตรเข้มข้น ออกปันใด การที่เขาจะขายของ เขาได้มีความซื่อสัตย์พี่น้องซื่อสัตย์กับลูกค้า ซื่อสัตย์กับเจ้าของนะอันดับแรก อันดับแรกเลยซื่อสัตย์กับตัวเอง เฮ็ดเฮ็ดขลอกแหลก
He's lying on paper.
ขอกินอีกก่อนค่อยเสียบ น้ำยามันเหลือซ้ำนี่แหละหมดแล้วขอเสียอีกอยู่
It's too late. I have to. I'm sorry.
โทษทีนะคะ สื่อที่มันเก็ตแก๊สเก่าเราค่อยสไตล์เดิม โอ้ยสื่อไปสิไปใส่เนาะมันเผ็ดโอ้ยจะสิว่าจังใด ดังกระเสริมสิบ่เผ็ดจังใดเนาะอีพ่ออีแม่ข่อย แซ่บบ่แซ่บข่อยบ่ <laughs> ทั้งกินทั้งหัว อืม
No.
น้ำยาขนมเส้นไอเนี่ย ข้อยใส่ปลากระป๋องฝรั่งพี่น้อง เนี่ยปลากระป๋องฝรั่งหนึ่งกระป๋อง
It wasn't my fault. It was a lie. Again,
ไปที่นี่ ข้อยใส่ บักพริก ไทย กระชายใบมะกรูด น้ำปลาแดก ขอโทษแล้วค่ะ
He's wrong.
ก็จะจบคลิป เขาจะบอก ไม่ได้บอก ไม่ได้หมายความว่าแนะนำเนาะค่ะเนาะสาธุขอโทษ เขาสิเฮ็ดอาหารขาย หรือหยังก็ตามอย่างเช่นขนมเส้นน้ำยาขนมเส้นเนี่ยค่ะ น้ำยาขนมเส้นบางคนเนี่ยเพิ่นบ่มักข้นเพิ่นสิมัก น้ำใสแต่มีคุณภาพเราเลือกเอาที่น้ำใสแต่มีคุณภาพ บ่แม่นเฮ็ดน้ำใส เฮ็ดน้ำใสแบบต้มแต่น้ำปลาแดกให้เพิ่นกิน
I do was
อันพอบสเปสปะ แบบนั้นกับบ่แม่นคุณภาพอืม
I'm a detective. There's many
เฮ็ดน้ำใสที่มีคุณภาพใส่กระชายปลาแดกดี ตะไคร้ใบมะกรูด ตกแต่ง ตับให้มันงามๆเวลาน้ำมันขึ้นมาสิมันสิเป็นตากินจังซี้อ่าเฮา เฮาเฮาแค่ใส่ ใช้ใจทำ แล้วก็ผัก ผักหั่นให้มันงามๆ หรือว่าเฮาขายเป็นชุดเนี่ยข้อยว่าขายได้พี่น้องอีหลีคนที่เขาสิกินน่ะเขาสิเบิ่งตรงนี้แหละ สามสิบบาทยี่สิบบาทเฮาบ่จำเป็นต้องขายแพงเฮาขายเอา volume เยอะๆ เฮาบ่จำเป็นต้องขายเอาแพงเฮาขายเอา volume วันนี้ฉันขายได้เท่านี้เท่านี้ volume volume ขึ้นกำไรถุงละห้าบาทแต่ว่าเฮาขายได้เยอะเห็นบ่คะเฮาบ่จำเป็นต้องเอาถุงละสิบบาทแต่คุณภาพบ่มี นะ ก็ก็แล้วแต่เนาะแต่ข้อยคิดว่าสำหรับข้อยที่เป็นคน ที่กินขนมเส้นน่ะ ข้อยบ่มักน้ำข้นเยอะแยะ แต่ข้อยมักที่น้ำใสพอดีแต่มีคุณภาพ ปลาแดกแซ่บบ่แม่นเค็มกินแล้วแซ่บลิ้นแต๊ดๆในปะในน้ำยาขนมเส้น แล้วก็ผัก อย่าให้เพิ่นหยิบเอาเพราะผักมันแพงเฮาก็ใส่ให้เพิ่นถุงถุงละถุงละเท่านั้นเท่านี้โอ้ ข้อยมั่นใจว่าไม่มีเหลือไม่มีเหลือรอดไปขายหม้องใดเขาก็รอตั้งแต่เฮาคือจั่งเฮาขายกาแฟ เราต้องอยู่หม่องที่ดี ดีแล้วก็ มีคุณภาพ บ่แม่นอยู่หม่องที่ดีแล้วก็บ่มีคุณภาพ
The Boulevard. Yeah. Anyone else here? Ain't three. You got the six here. You should know.
สดน้ำ
How'd you know that?
ไปแล้วค่ะ
Remember sound like
คลิปนี้ดึกเด้เนี่ย
You wouldn't believe in that.
มากินตอนดึก เขาไม่อยากลงอันตอนดึกก็ยังเสียละเพราะว่า มันเป็น ช่วงดึกประเทศไทยอืมแต่ว่าที่สวีเดนเนี่ยก็คือหมายความว่ามันบ่ดึก เนาะค่ะเนาะ ก็ก็กินบ้านๆเฮาแหละพี่น้อง โอเคค่ะรักและเคารพทุกๆท่านค่ะปีหน้าฟ้าใหม่กับพ่อกันด้วยจ้ะ แซ่บๆค่ะ <laughs> อย่าอ้วนน้ำกันเด้อสวัสดีค่ะ
Enjoy.
พอเพลินๆ <laughs>